อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ อ่าใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับกดแชร์ได้ตามสะดวกนะครับ <coughs> สวัสดีนะครับ เมื่อคืนนะครับสิบสามองศานะครับสิบสามองศา ปลาผมไม่ตายเลยนะครับอ่า เป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวพี่ เจ บี นี่เข้ามาทักตลอดนะ อ่าเข้ามาทักตลอด อืม กดไลค์กดแชร์กันได้นะผมถือว่าเป็นวิชาทานนะครับ หลายเพจนะครับ อ่าหลายเพจ อ่ามีคนเขาเรียกว่าปลาตายปลาเสียหายนะครับ อ่าแล้วไปโทษหน้าหนาวนะครับอ่าไปโทษว่าหนาว อ่าอาหารบ้างโทษหนาวบ้างโทษอาหารบ้างกินเยอะไปบ้างอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับวิธีนะครับ สวัสดีครับพี่นำสตาลัมนะครับ สวัสดีครับอ่าห้าสิบห้าละห้าสิบหกละพี่สัญญาสวัสดีครับพี่สัญญาเข้ามาแล้วนะครับ อ่ากดไลค์กดแชร์ได้ตามสะดวกเลยนะครับ ขอบคุณนะครับเป็นวิทยาทานเลยค่ะ ขอบคุณครับพี่พี่พี่ระยานะครับ อ่าปูเป้นะครับ <coughs> อ่าเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำยังไงถึงปลาไม่ตายนะปลาผมไม่ตายเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ ลูกน้องมาบอกก็ได้นะครับว่าทำไมถึงไม่ตายนะพี่ทอมสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ปีนี้คิดอะไรก็ขอให้สม ความตั้งใจนะ อ่าคิดแล้วทำนะพี่ไม่ใช่คิดแล้วนอน อ่าคิดแล้วทำขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ คิดแล้วนอนก็ก็ยาวไปครับเขาบอกพี่เสกบอกแล้วนะครับ อ่า นอนวันนี้สบายวันนี้เลยนะครับพี่เสก สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ อ่า หน้าหนาวปลาไม่ตายทำยังไงนะครับอ่าเอามานะครับ โดยปกติแล้วนะครับโดยปกติแล้วทางฟาร์มเราจะให้กินวิตามินอยู่สองวันนะครับ อ่าเป็นวิตามินรวมนะครับเป็นแร่ธาตุรวมนะครับมีแมกนีเซียมแคลเซียมนะครับวิตามินซีนะครับ อ่าเป็นวิตามินรวมนะครับกลูโคสนะครับพวกนี้เป็นวิตามินรวมนะครับวิตามินพวกนี้ช่วยอะไรบ้างช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ ช่วยเสริมสร้างพวกกระดูกนะครับเสริมสร้างพวกเมือกนะครับ อ่าพวกนี้คือทำให้ปลาแข็งแรงนะครับ ปลาหัวจะไม่แตกนะครับอ่าบางท่านเนี่ยบางคนเนี่ยปลาหัวแตกแล้วนะครับอ่า หัวจะมีเป็นรอยนะครับแต่ของผมไม่มีเลยนะครับนี่เห็นไหม ไม่มีหิวตลอดเวลานะครับ หิว เดี๋ยว มอสไอ้มอส มอส มอสให้นาไป มอสมานี่หน่อย อ่า ของเราจะผสมวิตามินนะครับ อาทิตย์หนึ่งสองครั้ง อ่า ให้อาหารโชว์ให้หน่อย อาหารอยู่ฝั่งนู้น อ่า ไปให้อาหารฝั่งนู้นนะ อ่า ลองถามน้องมอสดูว่า เมื่อเช้าปลาตายเยอะไหม อ่า ไม่ถึงสิบตัว แต่ในบ่อนี่มีอยู่ประมาณแปดสิบบ่อ อ่า ทั้งหมดนี้ไม่ถึงสิบตัว อ่า แต่เรากินมากกว่าตายแล้ว <coughs> อ่า ทั้งหมดไม่ถึงสิบตัว ใครบอกหน้าหนาวแล้วปลาตาย ไม่ใช่ใช่ไหม ปลาตายคือปลาป่วย อ่า ฮันนะ เออ มันอยู่ที่คนดูแลคุณนะ อ่า เอามาดูว่า ลองหวานหวานไปดูก่อนนะมันกินไหม อืม อ่า หน้าหนาวไม่ค่อยกิน แต่มันก็พอหิวอยู่บ้าง อ่า โอเค พอก่อน อ่า เดี๋ยวมันเรียกพวกมาก่อน อ่า คือหน้าหนาวปลาจะกินน้อยนะครับ มันจะเลิศน้อย แล้วอันนี้คือเราไม่ได้ผสมวิตามินด้วย อ่า มาดูอันนี้นี่ อืม หน้าหนาวเนี่ยมันจะลดอยู่แล้วนะ ลดการกินอยู่แล้ว แต่เราให้กินน้อยแต่ถี่หน่อยนะครับ อืม โอเค อ่า พอกินอยู่นะครับ พอกินอยู่ ขอบคุณครับ หน้าหนาว ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เช่นกันนะครับ อ่า พรอันใดที่ให้มาขอให้ตกลงไปที่พี่ทั้งหมดนะครับ อ่า อันนี้ก็ทำฟ็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเมื่อคืน เมื่อคืนนะครับ ไฟดับ มันทิปนะครับ อ่า วันนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้ว ซ่อมเองนะครับ ซื้อของมาทำเอง ซ่อมเอง นักเลงพอนะพี่ อ่า นี่ หน้าหนาวนะครับ อ่า มา หน้าหนาวพี่ควรให้วิตามินนะครับ อ่า แล้วใส่เกลือ อ่า ของเราเราจะใส่เกลือด้วยนะครับ ใส่เกลือนะครับ อ่า ของผมผมจะใส่เกลือป้องกันไว้นะครับ เกลือเราใส่นะครับ น้ำยี่สิบตัน น้ำสิบกว่าตันนะครับ เราจะใส่เกลือประมาณนะครับ ห้าถึงหกกิโลนะครับ อ่า ใส่ป้องกันไว้นะครับ อ่า อย่างน้อยๆก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นเกลือแร่นะครับ อืม ณ วันนี้ปลาของผมอยู่ในฟาร์มอยู่ประมาณเกือบสองสามล้าน สามล้านครับ ประมาณสามล้านตัวนะครับ เมื่อเช้าตายไปประมาณสิบตัวนะครับ อ่า อันนี้จับหมดแล้วนะครับ เมื่อเช้าตายไปประมาณสิบตัวถือว่าน้อยมากนะครับ น้อยมาก อ่า อุณหภูมิเมื่อเช้านะครับ อยู่ที่สิบสามองศานะครับ ลมแรงนะครับ อ่า ลมแรง ถ้าชาวหนองคายนะ จะรู้ว่าเมื่อคืนหนาวมากนะครับ เออ ปลาที่ตายคือปลาป่วยนะครับ อ่า วิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราใส่จุลินทรีย์ครับพี่ วันนี้เราไม่ได้ทำฟอกนะครับ แต่เราใส่จุลินทรีย์ไปในบ่อใหญ่นะครับ อ่า เราจะสาดจุลินทรีย์เข้าไปในบ่อใหญ่นะครับ บ่อที่เราน้ำเข้านะครับ เราจะสาดจุลินทรีย์เข้าไปนะพี่ แล้วเราดูดน้ำเข้ามา จุลินทรีย์ก็จะอยู่ใน อ่า เขาเรียกว่าอยู่ในมวลน้ำนะครับ ทำให้ปลานะครับ ไม่เป็นโรคนะครับ เพราะนะครับ จุลินทรีย์ตัวดีมันเยอะกว่าจุลินทรีย์ตัวเกิดโรคนะครับ พี่ ใส่จุลินทรีย์เข้าไปนะครับ อ่า นี่ นี่เราผสมจุลินทรีย์ในถังนี้นะครับ แล้วก็สาดลงไปนะครับ อ่า สามสี่วันสาดลงไปทีในบ่อนี้นะครับ อ่า พอสาดลงไปปั๊บ อ่า จุลินทรีย์ก็เข้าไปในบ่อเลี้ยงเรานะครับ พอเข้าไปในบ่อเลี้ยงนะครับ อ่า จุลินทรีย์ก็อยู่ในระบบการเลี้ยงนะครับ โรคก็ไม่มีนะครับ อ่า มีแต่จุลินทรีย์ตัวดีนะครับ ลองเอาไปทำตามดูครับ ลองเอาไปทำตามดูนะครับ แล้วพี่จะรู้นะครับว่า อ่า เลี้ยงแล้วปลาไม่ป่วยนะครับ อ่า ลดต้นทุนขนาดไหนนะครับ นี่ผมได้ผักมาแล้วนี่ เห็นไหม ผัก นี่โตแล้วเห็นไหมพี่ โอเค ผักก็เหมือนปลานะครับ อ่า เหมือนยังไงนะครับ อ่า ล็อตเดียวกัน แต่โตต่างกันนะครับ มีแคระแกรนต่างกัน อ่า นี่ใบตั้งโอนะครับ ใบตั้งโอ นี่ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่าเลี้ยงปลานะครับเอาน้ำขี้ปลามาปลูกผัก อ่าฉะนั้นคือรู้แล้วใช่ไหมครับ อุณหภูมิต่ำกว่าเท่าไหร่ปลาถึงตายนะครับอ่าผมเคยอุณหภูมิต่ำสุดเก้านะครับ ปลาก็ไม่ตายนะครับ อ่าปลาไม่ตายนะครับ แต่รอบที่แล้วปีที่แล้วที่มันตายบาง ครั้งเนี่ยเพราะเราเป็นโรคเป็นโรคนะครับเราไม่เราไม่รู้ว่าตอนนั้นคือยังไม่ได้ใช้โปรแกรมจุลินทรีย์นะครับ อ่าเรายังไม่มีไม่ได้ผลิตจุลินทรีย์เองนะครับ ตอนนี้จุลินทรีย์เราเนี่ยมันไม่ใช่รักษาโรคนะครับคือไม่ให้แบคทีเรียตัวร้ายเข้ามาทำให้ก่อเกิดโรคได้นะครับ ลองดูนะไม่เชื่อลองดูนะครับ อ่าแต่ไม่ต้องลองก็ได้นะครับอ่าของผมมีน้อย บางทีลูกน้องถ้าพี่ไม่สั่ง ลูกน้องก็ไม่ได้ส่งลูกน้องก็ไม่ได้อยากทำงานมากเขาก็สบายครับลูกน้อง สั่งน้อยทำงานน้อยครับ เราเอาไว้ใช้เองด้วยนะครับอ่าผมมีติดบ่ออยู่แล้วเดี๋ยวผมให้ดู อ่าจุลินทรีย์เรามีติดบ่ออยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นยาสามัญประจำฟาร์มนะครับ จุลินทรีย์กับเกลือนะครับ อ่านี่ฉลากสีขาว เรามี ประจำฟาร์มอยู่แล้ว นี่ อันนี้ฉลากแดงนะครับอ่าฉลากแดงบ่อดินนะครับ ฉลากสีขาวบ่อผ้าใบ อ่าสั่งได้ในเพจเลย อ่า ก้อนละหนึ่งกิโลกิโลละหนึ่งไร่นะครับ ลองดูนะครับ นี่น้ำเราไม่เปลี่ยนเลยน้ำเราน้ำขี้ปลาเนี่ยแหละกลับเข้าไปต่อ อ่า เห็นไหมครับนี่ อาหารเราก็ให้อาหารปลาดุกนะครับอาหารปลาดุก เดี๋ยวมาดูว่าลูกน้องทำอะไรกัน อ่าเมื่อวานเรากินอะไรนะ ผักชีใช่ป่ะ
นี่ครับ
อ่าเมื่อวานเรากินผักชี อันนี้เราก็เอารากมันมา
เอาราก รากมาปลูกต่อ
เอารากมาปลูกต่อนะครับ อ่า แม่ค้าในตลาดผักชีร้องแม่ค้าผักบอก บักฮามึงเอ้ยเออ กูปลูกมึงไม่ต้องมาซื้ออีกเออปลูกกินเองอีก
สิบ่ซื้อ
แล้วกูจะขายใคร
สิบ่ซื้อกันเลยบ่
เออจะไม่ซื้อกันเลยบอ เออ
ช่วงนี้ พยายามทำกินอยู่บ้านครับอย่าไปพบคนเยอะครับ
อ่า อย่าไปพบ
ป้องกันจากโรคโควิดครับ
อ่า
อย่ ไว้นะ เลิกงานนี่เขาห้องยิบยิบเล่นบ่
เออ ตอนนี้ โควิดไม่กลัวกลัวโคโยตี้
เดี๋ยวที่
เออ
นี่นะนี่
อ่ะวางไว้ก่อน โอเค อันนี้ก็ผักนะครับผักผัก อันนี้เป็นปลูกลองปลูกน้ำนิ่งนะครับอ่าใส่ลงไปจับจวด อ่าลองปลูกน้ำนิ่งดู
ได้
อ่า เอาต้นใหญ่ก่อนนะ
เดี๋ยวที่
อืม
เกษตรทำต้นอะไรนะครับเนี่ย ผักกาด
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่ใช่ผักกาด
เออ ลองดู นี่นะครับ เรามีผักชี ผักเรดโอ๊กนะครับ อ่าอันนี้ตั้งโอนะครับ <coughs> ตั้งโอขึ้นช่ายนะครับ อ่า ปลูกเอาไว้กินเองครับ ตอนนั้นเราปลูกอะไรนะมะเขือเทศไม่ใช่มะเขือเทศ เอ่อข้าวโพด อ่าเป็นไง อร่อย
อร่อย
อ่ากินปั๊บปากม่วงเลย
ข้าวโพดใส่กระสอบ
<laughs> อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า อันนี้ไอ้ว่ามันเป็นไอ้นี่แน่เลยเนี่ยผักอะไรที่เขาเอาไว้
ที่เขาใส่ใส่อ่อม
อ่อม ใช่ป่ะ
ครับอ่อมเนื้ออ่อมปลาเนี่ย
เออ
ไอ้ที่มันทนๆนะครับ
ใช่ไหม
ครับใช่
ลองลองเคี้ยวสักใบดูดิว่าใช่ป่ะ
เคี้ยวก็รู้รู้เลยครับ
อะไรนะ
อย่าให้เคี้ยวเลยครับ
อ๋อรู้แล้วใช่ไหม
รู้แล้ว
เออ
ให้มันโตก่อนครับ
อืม โอเคนะครับ อ่าตอนนี้ท่านรู้แล้วนะครับ ว่าหน้าหนาวเนี่ยแก้ยังไงนะครับหนึ่งคือให้วิตามินนะครับสองคือใส่เกลือนะครับอ่าสามก็คือจุลินทรีย์ครับแค่นี้เอง ลองไปทำดูนะครับ อ่า บางคนบอกว่าโอ้ยหน้าหนาวนะครับอ่ามันตายเพราะให้อาหารเราต้องอดอาหารไม่ใช่นะครับ อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ อ่าขอบคุณมากที่ติดตามนะครับอ่าสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ อ่าขอบคุณผู้ติดตามนะครับทั้งในและต่างประเทศนะครับอ่าของผมมีผู้ติดตามต่างประเทศด้วยนะครับมี อ่ามีเกาหลีนะครับอ่ามีเยอรมันนะครับ มีอเมริกานะครับ แล้วก็มีออสเตรเลียนะครับ ที่ติดตามผมอยู่นะครับ อ่าขอบคุณแฟนเพจ นะครับ ทุกท่านนะครับที่ support นะครับ ในด้านทุกด้านนะครับอ่า มีปัญหาอะไร ให้ทางเรารับใช้นะครับ บอกมาได้นะครับ อ่าผมตอบให้ทุกคำถามนะครับ แล้วพี่ไม่ต้องห่วง อ่าแก้ปัญหาได้นะครับ เมื่อเช้าพี่ที่จากพังงาก็บอกว่าโอ้พี่ออยรู้ได้ไงครับ เป็นที่ออกซิเจนจริงๆด้วยพอออกซิเจนผม ขึ้นสูงปั๊บปลาไม่ตายนะครับ อ่าปลาไม่ตายด้วยนะครับ แล้วค่าแอมโมเนียลดด้วย โทรมาขอบคุณผมนะครับอ่า โอเคนะครับ สวัสดีครับ